どうでしょう。どせー。
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมช่องของ DooD_GAME กับเกม Roblox นะครับวันนี้เราจะมารีวิว map ที่มีชื่อว่า หาดบางแสนกันนะโดย map หาดบางแสนนะครับเป็น map ที่ เอาไว้พูดคุยกันหรือว่าเอาไว้ ทำงานชิวๆแล้วก็ซื้อรถนะครับ สามารถมารับชมบรรยากาศอะไรต่างๆได้นะครับผม อย่างแรกที่เราจะเจอก็คือแมคโดนัลล์นะครับผมแมคโดนัลล์เป็น ที่ทำงานนะครับสามารถมากดตรงนี้เพื่อทำการ รับได้นะที่ทำงานตรงนี้กดเลยโอ้นี่ครับผมรับทำงานแล้วนะครับแล้วก็
Okay.
ตรงนี้ก็เป็นที่รับครับผมโดยการกดตัว E ที่ลูกค้านะครับผม จะมีขึ้นอยู่นะนี่กดตัว E นะครับผมเอาเฟรนช์ฟรายกับน้ำ แล้วก็รอออเดอร์ตรงเชฟตรงนี้นะครับ นี่รับมาเลยแล้วก็ให้ลูกค้าไปเลยนะนี่ ในร้านแมคโดนัลล์ยังมีน้ำ แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็เบอร์เกอร์2แบบนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะ นี่ก็เป็นโซนของ 7-Eleven นะครับเราสามารถรับทำงานได้การกดเหมือนเดิมเลยตรงนี้เลยครับผม นี่นะกดตัว E กดไม่ได้ ไม่รู้ครับว่าทำไมกดไม่ได้เหมือนกันน่าจะบั๊กนะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น น้ำนะสามารถซื้อน้ำตรงนี้กินได้มีน้ำเปล่าน้ำโค้กแล้วก็กาแฟแล้วก็นมนะ ตรงนี้ก็จะเป็น มาม่ามันมีก๋วยเตี๋ยวลูกนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นไอติมนะครับ เอาจากเซเว่นเลย
One eternity later.
โอ้ตรงนี้มีที่สุ่มกาชาด้วยนะครับผมทุกคนใช้เงิน200ในการสุ่มได้นะครับมันจะได้เป็นพวก skin พวกโทรศัพท์นะนี่ผมได้ skin อันนี้มานะ เป็น skin rare แบบเป็น beach นะครับผมเป็นสีทะเลนะ สุ่มได้นะครับ200สามารถสุ่มกันได้ นี่เป็นที่ทำงานไปรษณีย์นะ อ๋อไม่ใช่ตรงนี้อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารที่ยังอัปเดตไม่เสร็จเนาะไอ ตรงนี้ก็จะเป็นนะที่ทำงานไปรษณีย์ <laughs> สามารถกดรับตรงนี้นะครับแล้วก็นี่เฟสแล้วก็กดรับของเลย
Okay.
วิธีทำ quest นี้ก็คือ วิ่งตามลูกศรเลยไม่งั้นก็ถ้ามีรถก็สามารถขับรถไปได้นะครับ นี่ครับมาถึงแล้วแล้วก็กดตัว E เลยนะครับ เว้แล้วก็ได้ตังค์มาเลย นี่ร้านอะไรครับเนี่ย ยังไม่มีนะ เอาซอยนี้ดีกว่า
Nice.
นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านสมศักดิ์ออโต้นะ สามารถมาซื้อรถกันที่นี่ได้นะครับผม โดยคันแรกของรถคันนี้ก็จะเป็นมันจะเป็นจักรยานนะอันแรกอ่ะมันจะราคาประมาณ500นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น รถสกูตเตอร์นะ ราคาประมาณ 1,700 กว่าบาทนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นรถ game pass นะ ส่วนตรงนี้เป็นข้าวต้มสีนะ แต่แนะนำยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะ เพราะว่า มันยัง bug อยู่นะครับผม สามารถเสกรถได้นะครับโดยการกดที่คนเดิมแล้วก็กด spawn เลยเลือกรถที่เราซื้อมาแล้วกด spawn ออกมา นี่ตรงนี้เป็นร้านน้ำปั่นนะครับ มีน้ำอะไรบ้างเนี่ย พี่ชายอาโด พี่ชายอุลกาตะ มีน้ำกาแฟชาเขียวแล้วก็ลาเต้ตามด้วยชาไทย โอเคพี่ชายเอ้ย ขอบคุณมากเลย อันนี้เป็นอาสมศักดิ์นะขายผลไม้นะ อาสมศักดิ์นี่ขายอะไรอาสมศักดิ์เอ้ย มีแอปเปิลกล้วยแล้วก็ coconutดิ้ง mango ตามด้วย orange พี่ชายน่ารักมากเลย แล้วก็ไปดูร้านอาสมเหมยนะสมเหมยอยู่ตรงนี้นะสมเหมยใส่แว่นด้วยนี่ มีอะไรบ้างเนี่ย อาสมเหมยมีข้าวผัดเนี่ยผัดกะเพราแล้วก็ไข่ดาวอ่ะ มาซื้อกันได้นะทุกคนบอกเลยรสชาติอาสมเหมยนี่ เหมือนแม่ทำเลย
Wow.
นี่ก็เป็นสนามบาสนะครับ สามารถไปเล่นบาสกันได้นะโดยการมาตรงนี้แล้วก็กดตัว E แล้วก็กดตามที่บอกก็คือ S อ๋อฮะ W D A A เอ้ยประมาณนี้นะครับผมวิธีการเล่นก็จะเป็น W D S W อ่ะ อ๋อนี่ครับนี่เป็นสนามบาสนะ ก็ข้างๆสนามบาสก็จะมี ที่เล่นสเก็ตบอร์ดนะครับหรือว่ากีฬาผาดโผนต่างๆนะแต่เขาบอกก่อนเลยว่า ตรงนี้ ยังไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ามัน ยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับผมแต่อย่าเพิ่งว่ากันนะครับเพราะว่าเขาจะเป็น map ใหม่กันอยู่เลยนะอย่าเพิ่งว่ากันเลยด้วยไอ้
No.
ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถมาเล่นแบบนี้กันได้เด้อแต่ผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ก็นะ ผมไม่ได้โฆษณาผมแค่แนะนำไม่เฉยเด้อไอ้ใจเย็นเด้อทุกคนเนี่ย จะเป็นกระท่อมอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าผมว่าข้อเสียของตรงนี้ก็คือยังไม่มี ร้านพวกอาหารทะเลปิ้งย่างอะไรนะมันอาจจะมีข้อเสียอยู่ก็ได้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นที่ ตกปลานะครับ โอเคเราก็ซื้อเบ็ดมา แล้วก็อันนี้เป็นที่ขายปลานะที่เราได้มาวิธีตกปลาก็คือตกในเขตวงตรงนี้นะที่บอกนี่เราจะได้ปลานะ เนี่ยเขตแถวๆนี้ คือการตกปลาก็ง่ายๆกดที่กระเป๋าแล้วก็เอาไปกระเป๋าเลย นี่ แล้วก็รอจนกว่าจะขึ้นแจ้งเตือนสีแดงนะครับ นี่เอาได้แล้วดึงมาเลย ปลาสาหร่ายด้วยนะทุกคน โอ้ baby baby อู นี่จะเป็นห่วงยางนะ80 บาท แต่ก็ เปล่าประโยชน์ไม่มีประโยชน์หาหิวอะไรเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เจ็ตสกีนะ170 บาทนี่ก็ ไร้สาระ จะมี โซนของห้องเช่านะ ห้องเช่าอยู่ตรงนี้นะครับผม สามารถมาเช่าห้องกันได้นะครับ โดยห้องเช่านะจะมี ราคาอยู่ที่100 บาท
Nice.
ก็กดซื้อนะ เอานี่ไงห้องผมอยู่นี่ซื้อไปแล้ว นี่ครับผมในห้องก็จะมีทีวีจอขนาดมหึมาขนาด big size นะแล้วก็มีแอร์ขนาดเย็นแบบว่าถึงขั้นติดลบกันเลยทีเดียวเชียวแหละหลอดไฟถึง2ดวงแบบถ้าส่องตาทีตาบอดได้เลยอ่ะ นี่ที่นอนนี่เอาไว้สำหรับคนมีคู่นะแต่ผมนอนไม่ได้ผมไม่มีคู่ <laughs> เศร้าร้องเลย อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะแต่ผมไม่ทำเพราะผมขี้เกียจว่ะโทษทีมาน้อง อันนี้ก็เป็นที่บรรยากาศเอาไว้ชมวิวนะ
2,000 years later.
มีป้ายบอกที่ต่างๆนะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นที่เปิดหมวกสามารถมาร้องเพลงกันได้นะครับโดเนทได้นะแบบนี้ครับผมมีป้ายโฆษณา ปูปูปูไทยรูปทรงกำลังพอดีอร่อยได้ทุกที่ ก็ไปถึงใจปูปูปูไทยอร่อยถึงใจ ได้ใจทุกคน ก็มี Roblox Thailand แฟนคลับนะไปว่ากันไปครับ แล้วก็โซนข้างหลังเซเว่นอะไรก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเลยอ่ะ ประมาณนั้นนะครับผมแบบนี้ก็มีประมาณนี้นะ ก็คลิปก็จบกันแล้วครับผมสำหรับการรีวิว map หาดบางแสนนะครับบอกเลยว่าเป็น map ที่ดีนะครับผมเป็น map คนไทยเราสามารถมาเล่นกันได้นะ แต่ map อาจจะยังมีอะไรน้อยหน่อยเพราะว่าเขาจะเป็น map ใหม่นะให้โอกาสเขาก่อนเด้อไอ สำหรับผม DooD_GAME นะไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายจ้า